หนูทำไรลูก
อ่านหนังสือ
ขายหนังสือ
อ่านหนังสือมาแล้ว
เหรอ
จ้า ออกแล้ว
จ๋า อ่า
ออกแล้ว
มันหลุดแล้วไม่ใช่หักหลุด
หลุดแล้ว
เออเนี่ยมันหลุดจากอันเนี้ยเอาใส่ไว้ ใส่ไว้มันหลุดเนี่ยมันหลุด
หลุด ปิดใจไว้เจ็บ
อ่ะซื้อ5 บาท
ลาลา
ทาดา
เอาไป เอาไป
ขายเท่าไหร่คะ
ลาแต่ไว้
อืม
ลาแต่หนูหน่อย ของมาแล้ว
โอ้ของมาแล้วอ่ะ ของมาแล้ว
ปีมานะ
สาย
กระสือเหรอน้อย
มันอาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้
เจ็บแล้ว